หลังจากที่ครูบอกไปแล้วนะคะว่าให้นักเรียนเข้าไปเปลี่ยนบัญชี Google นะคะ ไปเปลี่ยนให้มันเป็นชื่อบัญชีผู้ใช้เราให้เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลเรานะคะ ให้มันเป็นลักษณะมาตรฐานสากลที่เขาใช้กันนะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเราก็เข้าไปที่ Gmail เนาะ นักเรียนจะมี Gmail กันอยู่นะคะ จะเข้าผ่านแอปพลิเคชันของ Gmail ที่นักเรียนดาวน์โหลดไว้ลงมือถือก็ได้ หรือนักเรียนจะเข้าผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วมันก็จะมีให้เปลี่ยนเนาะ อ่ะ อันนี้คุณครูจะเข้าผ่านแอปพลิเคชันนะคะ นักเรียนก็เข้าไปที่ Gmail นะคะ เข้าไปที่ Gmail อันนี้ Gmail ที่เราเปิดไว้อยู่นะคะ อันนี้ให้นักเรียนกดนะคะ ขีดสามขีด ขีดสามขีดตรงเนี้ยนะคะ แล้วให้นักเรียนไปเลือกตั้งค่า เนี่ยนะคะ เลือกตั้งค่านะ กดไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วนักเรียนก็เลือกอีเมลของเรา อย่างนี้คุณครูจะมีอีเมลอยู่ อยู่สอง สอง account ด้วยกันนะคะ คุณครูก็จะเลือกอันที่คุณครูจะเปลี่ยนนะ คุณครูจะเปลี่ยนเป็น อ่า คุณครูจะกดของ OumPhonsunthea b at gmail นะคะ ให้นักเรียนดูเนาะว่าเปลี่ยนยังไง นักเรียนก็เลือก Gmail ที่นักเรียนต้องการเปลี่ยนชื่อบัญชีนะคะ กดเข้าไปเนาะ พอกดเข้าไปนักเรียนเจอกับหน้านี้ปุ๊บ นักเรียนต้องทำอะไร จัดการบัญชีของ Google เห็นไหมคะ จะเป็นตัวบนนะ เลือกจัดการบัญชีของ Google นะคะ ตรงนี้ก็จะเข้าไปแล้วว่าอีเมลของเราเนี่ยชื่อ OumPhonsunthea b เห็นไหมคะ at gmail แต่ชื่อบัญชีของเราคืออะไรล่ะ บุษกรปนสันเทีย อันนี้คุณครูใช้เป็นชื่อกับนามสกุลของครูไว้เลยนะคะ เวลาที่เราติดต่องานกับคนอื่น เขาจะได้รู้ว่าเราชื่ออะไร นามสกุลอะไรนะคะ วิธีการเปลี่ยนนักเรียนก็ไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล ตรงนี้ไงที่เรามีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ถูกไหมคะ ที่เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกัน เราต้องการเปลี่ยนชื่อถูกไหมคะ ชื่อบัญชีผู้ใช้ นักเรียนก็กดเข้าไปนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนตรงนี้เลย ชื่อนักเรียนก็แก้ลงไปนะคะ ว่าเราจะใช้ชื่ออะไร นามสกุล นามสกุลอะไร นักเรียนก็ใส่ลงไปนะคะ พอนักเรียนแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้ว นักเรียนก็กดบันทึกนะคะ กดบันทึก ปึ๊บ นักเรียนก็กดบันทึกไปนะ แต่เดี๋ยวอันนี้คุณครูกดยกเลิกนะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้แก้ไขนะคะ แค่นี้แหละก็เสร็จแล้วสำหรับการเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ใช้นะคะ ให้มันเป็นลักษณะของมาตรฐานสากลนะคะ ส่วนในเรื่องของวันเกิดเพศนักเรียนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านก็นักเรียนก็มาเปลี่ยนข้างในนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ